สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้านี้พามาชมดอกมะลิครับ ดอกมะลิใกล้วันแม่แล้วครับ ใกล้วันแม่ถึงแล้ว มีทั้งดอกมะลิและดอกมะลุลี เดินออกกำลังกายเช้านี้ครับ อันนี้โอกาสดีมากครับ ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกาย มาดูที่ว่าร้านค้าเขาขายอะไรบ้าง ในหมู่บ้านของเราครับ มีตลาดเล็กๆครับในหมู่บ้าน กับข้าว ขายผักผลไม้ หน้าบ้านแต่ละคนมีดอกมะลิกันปลูกไว้เยอะนะครับนี่ครับ บางคนก็ปลูกกล้วย หลายคนก็มาซื้อกับข้าวเช้าครับ นี่อีกบ้านหนึ่งครับ ดอกมะลุลี บางคนก็เรียกมะมะลิ บางคนก็บอกว่ามะลุลี ชมธรรมชาติกันครับ วันนี้ร้านค้าหยุดเยอะครับ มาอุดหนุนร้านป้าครับ ป้าอายุเยอะแล้วครับ ขายข้าวเหนียวปิ้ง มีขนมหม้อแกงแล้วก็ต้นฉบับครับ มาจากเพชรบุรีครับ ขายยี่สิบบาท ข้าวเหนียวปิ้งก็สามห่อยี่สิบ ขายประจำครับ ป้าขายที่หมู่บ้านของเรา มีสองเจ้าครับวันนี้ มีไก่ย่างกับข้าวเหนียวปิ้ง ไก่ย่างก็มาอุดหนุนประจำ ไม่ประจำครับ บางวันก็ไปซื้อข้าวแกง ข้าวแกงถุงละสามสิบครับ ตัวนี้ ยี่สิบบาท สามสิบบาทก็ซื้อได้ครับที่หมู่บ้านของเรา ไก่ย่างหอมๆมีตับ มีหมู มีปีกบน ไม้ละสิบ ไม้ละยี่สิบครับ ไก่ย่าง ย่างไว้สวยงามเขามีครับ หอมๆ กลิ่นไก่ย่างหอมมากครับ อาหารแบบบ้านๆชาวบ้านครับ เดินออกมาข้างนอก หาใส่บาตรครับ ถนนโล่งมากครับเช้าๆคนยังไม่เพ่นพ่านครับ เพราะยังไม่ถึงเจ็ดโมงนะครับ หกโมงกว่าๆ บางร้านก็ยังจัดของไม่เสร็จเลย นี่ครับ เช้าๆ ได้ออกกำลังกายก็สดชื่น หาซื้อของ กิจกรรมยามเช้าๆครับ วันหยุดงาน แวะพัก นั่งพักที่ป้ายรถเมล์แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดินต่อนั่งพัก บรรยากาศยามเช้า ชมดอกไม้สวยๆสดชื่น เห็นแล้วสดชื่น แดดยังไม่ออกครับ อากาศดี ต้นไม้ก็ร่มรื่นสบายดีครับ มีดอกมะลิริมทางให้ชมตลอดครับ ดอกมะลิ ดอกไม้ เห็นแล้วชื่นใจ มะลิ มะลุลี บางทีก็เจอต้นไม้แปลกๆก็มี วันนี้โล่งมากครับ เช้าๆ อากาศดี แดดยังร้อนครับ